ค่ะวัตถุประสงค์โดยรวมนะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะ เพื่อปกป้องรักษา แล้วก็ฟื้นฟูธรรมชาติและสัตว์ป่าค่ะ เช่น ป่าไม้เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าและเป็น ตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของชาติค่ะ วัตถุประสงค์อย่างที่สองนะคะ เพื่อสร้างความมั่นคงของฐานทรัพยากร การส่งสินค้าออก แล้วก็ รักษาทรัพยากรแร่ทรัพยากรทางทะเลค่ะ อย่างที่สามนะคะ เพื่อเป็นไปตามทาง ปฏิบัติของ ปฏิบัติสากลนะคะ เช่นการลดก๊าซเรือนกระจก วัตถุประสงค์อย่างที่สี่นะคะ เพื่อการแก้ไขปัญหาขยะแล้วก็ของเสียนะคะ เช่นนำขยะไปรีไซเคิลแล้วนำมาเกิดประโยชน์ที่สุดค่ะ
พลอย
ค่ะ เป้าหมายหลักของนโยบายนะคะ เป็นการใช้กรอบแนวคิดกลยุทธ์ และเป็นการใช้การดำเนินแบบแผนค่ะ เป้าหมายหลักของนโยบายนะคะ คือการฟื้นฟูและรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และส่งเสริมเศรษฐกิจค่ะ องค์ประกอบหลักของนโยบายนะคะ 1. ปัจจัยนำเข้าที่จะ นำมาส่งเสริมนโยบายค่ะ เช่น กฎหมายและงบประมาณเป็นต้นค่ะ 2นะคะ คือกระบวนการค่ะ คือกระบวนการที่จะลงมือทำตามนโยบายที่ร่างไว้ค่ะ เช่น การฟื้นฟูป่าไม้นะคะ 3ค่ะ คือผลลัพธ์ค่ะ คือผลลัพธ์ที่จะตามมาจากการลงมือทำตามนโยบายค่ะ เช่น ป่าไม้ฟื้นฟูไหม หรือสภาพแวดล้อมดีขึ้นไหมค่ะ สุดท้ายนะคะคือผลกระทบค่ะ คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหลังจากการทำตามนโยบายค่ะ เช่น ในระยะยาวชุมชน จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไหม หรือป่าไม้จะเสียสมดุลหรือไม่ค่ะ ต่อไปนะคะ การวิเคราะห์นโยบายค่ะ 1. วิเคราะห์ปัญหาค่ะ คือการวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นกับทรัพยากรธรรมชาติค่ะ 2นะคะ คือ การวิเคราะห์เป้าหมายค่ะ คือการวิเคราะห์เป้าหมายที่จะ นำมาใช้ในการแก้ปัญหากับทรัพยากรที่เกิดขึ้นนะคะ 3ค่ะ คือวิเคราะห์ทางเลือกนโยบายค่ะ คือกฎหมายที่เข้มงวดหรืองบประมาณที่จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหาเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะคือการวิเคราะห์ผลลัพธ์ค่ะ คือผลลัพธ์ที่จะตามมาหลังจากการลงมือทำตามนโยบายนะคะ สุดท้ายค่ะ คือเครื่องมือวิเคราะห์ที่ใช้ค่ะ เช่น CVA เปรียบเทียบต้นทุนและผลประโยชน์ค่ะ
ข้อต่อไปนะคะก็คือทางเลือกนโยบายนะคะทางเลือกนโยบายข้อแรกก็คือการเพิ่ม พื้นที่ป่าไม้ค่ะ ข้อที่2ก็คือระบบบัญชีก๊าซเรือนกระจกนะคะ ข้อที่3ก็คือยุทธศาสตร์ที่5ด้านสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ ข้อที่4นะคะก็คือโครงการฟื้นฟูระบบนิเวศค่ะ แล้วก็ นโยบายที่เราเลือกนะคะก็คือนโยบายข้อที่2คือระบบ บัญชีก๊าซเรือนกระจกค่ะเพราะว่าเป็นการ สนับสนุน นโยบายสีเขียวแล้วก็เป็นการลดก๊าซเรือนกระจกค่ะ
ผลลัพธ์ของนโยบายนะคะ ประเทศไทยสามารถติดตามปริมาณการปล่อยก๊าซ ครบถ้วนค่ะ ก็สามารถติดตามความเป็นกลางทางคาร์บอนได้ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะภาครัฐนะคะ แต่ยังมีภาคเอกชนและภาคท้องถิ่นที่สามารถเข้าถึงข้อมูลและรายงานได้ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นความคิดเห็นของกลุ่มนะคะ จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดีข้อแรกคือ การเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ช่วยสร้างสมดุลระหว่างธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ข้อที่2ก็คือจัดสรรหาที่ดินให้แก่ราษฎรและก็เกษตรกรค่ะ ข้อที่3ก็คือ เป็นการจัดการส่วนน้ำให้ทุกภาคส่วนค่ะ ข้อที่4ก็คือ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ ข้อที่5ก็คือการลดปริมาณขยะค่ะ แล้วก็ข้อเสียข้อแรกนะคะก็คือ มันต้องใช้งบประมาณและก็เวลาอย่างมากในการฟื้นฟูป่าไม้ค่ะ ข้อที่2ก็คือปัญหาทับซ้อนระหว่าง รัฐกับ ชุมชนค่ะ ข้อที่3ก็คือความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีค่ะ ข้อที่4ก็คือ